จะบอกว่าโอ้ยดูโรงแรมสิเพื่อนๆดูโรงแรมอ้หเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูดูดูในภาพมันก็สวยนะเพื่อนๆจะบอกว่าดูในภาพมันสวยโอ้ยกว่าจะมาถึงได้ทุลักทุเลเรมูลิเวลรอบนอก บริเวณในห้องดูไม่มีอะไรเลยในโรงแรมไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอาหารไม่มีไม่มีอาหารเช้าเนี่ย ห้องน้ำหาบน้ำมองดูในภาพก็จะดูโอเคเพื่อนๆแต่ขอบอกมาดูของจริง โรงแรมบ้านเราดูดีกว่าเยอะเลยอะ่ะสองกระเป๋าอันนี้ไม่ใช่กระโปงแล้มเนี่ยมันเป็นแบบที่แฝนชุดเป็นแบบแฟนชุดนะ s s i o n ดูออกไปไหนก็ไม่ได้ห้ามออกโดนปับครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมใกล้ๆกับสนามบินของซิดนีย์คือจะบอกว่าสนามบินของซิดนีย์นะเอ่อดอนเมืองเราอ่ะใหญ่กว่าดีกว่า